ก็สวัสดีนะคะมาพบกันหน้านะคะ วันนี้นะคะหน้าก็เอาหวยรัฐบาลไทยนะคะ เป็นชุดสรุปนะคะเพื่อนพี่สรุปล่างนะคะ ทุกสูตรนะคะ แล้วก็ สูตรที่นาคเคยลงอยู่ประจำนะคะเนาะอันนี้เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุน สลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศ ไทยนะคะเป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะนาก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะทุกสายงานอาชีพนะคะวันนี้เราก็มาต่อหวยรัฐบาลไทยนะคะ อ่าหลายๆชุดหน้าก็ทำลงไปแล้วนะคะเนาะแล้วก็เน้นไปเป็นบางส่วนแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมา ลง ชุดที่ว่านาคเคยลงอยู่ประจำนะคะก็คือเป็นตัวเด่นนะคะเด่นแล้วก็รองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่างวดนี้นะคะน่าจะเด่นไปแนวทางไหนนะคะเพื่อนพี่มันพอที่จะได้ลุ้นไหมนะคะ พอที่จะได้ลุ้นไหมนะคะ เดี๋ยวนาคย้อนให้ดูก่อนนะคะงวดที่แล้วนะคะเพื่อนพี่งวดที่แล้ว งวด งวดที่แล้วนะคะอันนี้นาคเด่นไปที่เก้ากับเจ็ดนะคะนาคเด่นไปที่เก้ากับเจ็ดนะคะ อ่าลองศูนย์กับห้านะคะนาคพูดไว้อยู่นะคะถ้าสมมุติว่าเด่นไม่มายังไงลองมันก็ต้องมานะคะเพื่อนพี่เพราะว่าชุด ชุดพวกเนี้ยคือมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นชุดล็อกคัดขึ้นมานะคะชุดนี้จะไม่ได้คิดจะไม่ได้คำนวณนะคะ แต่หลักความเป็นจริงนะคะงวดที่แล้วนะคะที่นาคเลงไว้นะคะเพื่อนพี่นาคเลงไว้ว่าอย่างนี้นะนาคเลงไว้ตามที่นาคจับไว้อย่างนี้นะคะเนาะ เนี่ยแต่อันเนี้ยนาคนาคลงคลิปไปแล้วนะคะแล้วนาคก็มาจับจับดูทีหลังนะคะเนาะ เนี่ย มันมาลองนะคะ หวยออกศูนย์สามนะคะเพื่อนพี่แล้วก็ชุดอ่าชุดนี้นะคะ ชุดนี้นะคะที่นาคทำขึ้นมานะคะเนาะอันนี้จะเป็นชุดที่นาคทำลงอยู่ประจำนะคะคือไม่ได้เกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เกี่ยวกับชุดที่ว่านาคนาคลงแยกไว้นะคะ อันนี้คือ คือชุดเนี้ยคือนาคก็ทำเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็ได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ งวดนี้นะคะเพื่อนพี่นาคเอาขึ้นเป็นเด่นนะเพื่อนเพื่อนพี่ดูตัวเลขเด่นนาคนะคะ ชุดนี้นะคะเดินมาทั้งหมดนะคะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนาคดูดูดูการเดินค่ะ อ่าเดินมาสี่งวดนะคะ เดินมาสี่งวด อันนี้เดินมาสี่งวดนะคะเพื่อนพี่ แล้วก็ตัวสามกับหนึ่งที่น่าเอาขึ้นมาเป็นรองเนี่ย อันนี้เดินมาหกงวด เนี่ยค่ะ อันนี้มันเป็นชุดล็อกคัดนะคะ ไม่ได้ไม่ได้คิดไม่ได้คำนวณนะคะ ชุดนี้เป็นชุดล็อกคัด ถ้างวดไหนนะคะ เพื่อนพี่ที่มันทำ อ่ามันมันมันคัดล็อกออกมาแล้วน่ะ ถ้ามันได้เลขตัวเดียวนะงวดนั้นน่ะ อยากเอางวดที่มัน มันได้ศูนย์ศูนย์น่ะ อย่างงวดที่ออก ออกศูนย์เจ็ดอ่ะ มันได้ศูนย์ตัวเดียวนะคะ มันได้ศูนย์ตัวเดียวนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนาคให้ดู ใช่ไหม นาคก็คัดออกมา ก็โอเคอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเพื่อนๆพี่ เนี่ยงวดเนี้ย อีกชุดหนึ่งนะคะ อีกชุดหนึ่งที่นาคเพ่งเล็งไว้นะคะ คือ อ่ามันได้ศูนย์แค่ตัวเดียวนะคะเนาะแต่อันนี้คือนาคเอาขึ้นมาเป็นคู่นะคะ คือห้ากับศูนย์นะคะ แต่ถ้านาคจะพูดไปว่ามันศูนย์ตัวเดียวอย่างเงี้ย ถ้าเผื่อห้ามันมาอย่างเงี้ยจะทำยังไงคะเพื่อนๆพี่เนาะอันนี้นาคก็เลยไม่เป็นไรก็ขึ้นทั้งสองนะคะ สรุปแล้วคือศูนย์ก็มานะคะ แล้วชุดวัดใจของนาคคือในในล็อกนะคะ ก็คือเข้านะคะศูนย์เจ็ดนะคะเพื่อนพี่ เวลาเลขมันจะเข้านะคะ เพื่อนพี่ไม่ยากนะคะ ตัวเลข <laughs> มันจะบ่งบอกให้เห็นนะคะเนาะ แต่นาคบอกไว้ก่อนนะคะ คือตัวเลขที่นาคคัดขึ้นมาเป็นชุดวัดใจอ่ะ หรือเป็นชุดเด่นก็ดี เป็นชุดรองก็ดี มันเป็นชุดที่แบบว่า อันนี้ไม่ได้คิดนะคะ แต่ชุดที่นาคเอาขึ้นมาเป็น เขาเรียกว่าชุดไอเนี่ยค่ะ ชุดชุดวัดใจเนี่ย อันนี้คือได้คิดนะคะ ชุดวัดใจที่นาคลงไปก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อนๆพี่ดูนะ มันจะตรงแล้วมันจะคล้องจองกันเยอะที่สุดเลยนะคะ แต่นาคไม่แน่ใจนะคะ เพื่อนพี่ แต่ถามก็มีพี่ท่านหนึ่งนะคะเขาบอกว่าเลขไม่เหมือนกันทำไมไม่คั่ว ในในชุดนี้นะคะ ถามว่าคั่วมันคั่วได้นะคะ เพื่อนพี่เหมือนงวดที่แล้วเห็นไหมที่นาคเอาคั่ว คือหลักเลข หลักเลขสี่ชุดน่ะ มันก็ไม่เข้านะคะ เพื่อนพี่ เพราะฉะนั้นก็คือถามว่ามันคั่วมันคั่วได้นะคะ มันคั่วได้หมดแหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ นาคกับมันมีชุด ชุดหวยรัฐบาลไทยเนี่ยเยอะนะคะ คือมีเยอะมากนะคะ เพราะว่านาคก็เอาไปให้พี่เขาแกะให้ก็เยอะพอสมควรนะคะ จากที่นาคได้ได้เล่มมานะคะ ที่ว่าอยู่กับพระอาจารย์ที่จันทบุรีนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ นาคก็ออกมาให้เพื่อนๆพี่ดูเป็นบางส่วนนะคะ แต่ชุดเนี้ยคือมันก็มันก็โอเคนะคะ อันนี้คือมันเดินเดินสี่งวด อันนี้คือเดินหกงวดนะคะ แต่ถามว่าล็อกที่นาคเอาขึ้นน่ะ คือชอบไหมคือมันชอบนะคะ แล้วก็ถูกใจด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้จากการชนนะคะ เนี่ยเพื่อนๆพี่ดูศูนย์มันจะมาอีกเหรอ ถ้าศูนย์ไม่มาสี่ก็จะมาแค่นั้นนะคะเพื่อนๆพี่ไม่ไม่ได้มีอะไรมาก ถ้าเพื่อนๆพี่จะเอาชุดล็อกนะคะ เพื่อนๆพี่ก็ดู ถ้าศูนย์ไม่มาสี่ก็เกิด ล็อกสี่มันก็คืออย่างเงี้ย มันตัดออกไปแล้วสองมันก็เหลือแปดอ่ะ ถ้าเราจะตัดอีกถามมาได้ไหมคือได้นะคะ ดับเดี่ยวนะคะ เพื่อนพี่ดูนะ ดับเดี่ยวมีสอง มีเจ็ดมีหกนะคะนาคติ๊กไว้ให้แล้ว อันนี้เจ็ดนะคะ อันนี้สองนะคะอันนี้หกสรุปแล้วนะคะ ในนี้มันจะตัดได้ห้าชุด เลขในนี้จะเหลือแค่ห้าชุดนะคะ เพื่อนพี่ดูเลย เลขที่นาคตัดไว้นะคะ ก็จะมี อันนี้ตัดตัดตัดออกนะคะ เพราะว่ามันตรงกับดับนะคะ แล้วก็อันนี้อันนี้นะคะ เลขที่เหลือมันก็จะเหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าแค่นั้นนะคะ เนี่ยเพื่อนๆพี่ก็เล็งไปที่ศูนย์กับสี่อันนี้คือความชอบนะคะ หน้าก็แล้วขึ้นมาเป็นเด่นนะคะ เพื่อนพี่หน้าก็มีเขาเรียกว่าอะไรมีจุดยืนนะคะ มีจุดยืนมีจุดเทียบของนาคนะคะเนาะซึ่งว่าจุดเทียบของนาคเนี่ย คือมันจะอยู่ในนี้นะคะ มันจะอยู่ในในเล่มที่นาคเคยให้เพื่อนๆพี่ได้ดูนะคะ เนี่ยคือรอบโลกนะคะ เดี๋ยวนาคก็ อ่าฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ เดี๋ยวนาคเปิดช่องใหม่นะคะ นาคจะตั้งชื่อว่ารอบโลกนะคะ ก็คือในนั้นนะคะ คือจะมีทุกอย่างนะคะ เพื่อนพี่จะเป็นหวยตั้งแต่หวย หวยหุ้นหวยดาวโจนส์นะคะ หวย ฮานอยยี่กี่ออมสินธกสคือทุกอย่างนะคะ คือน่าจะทำไว้ที่ที่ที่ช่องนั้นหมดเลย แต่นี้ก็แจ้งไว้นะคะ แต่ยังไม่ได้เปิดนะคะ เพื่อนพี่เดี๋ยวให้นาคเตรียม อ่าเตรียมเตรียมเตรียมก่อนนะคะเนาะเพราะว่ามันยังไม่เสร็จอีกหลายอย่างนะคะเนาะเดี๋ยวถ้าวันไหนนาคเปิดแล้วนาคก็จะแจ้งให้เพื่อนๆให้พี่ไปกดติดตามนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราก็ไปเที่ยวรอบโลกกันนะคะเพื่อนพี่ จริงๆหวยรัฐบาลไทยนะคะ ถ้าสมมุติว่าล็อกเลขมันเข้าน่ะ คือมันก็มีอยู่แค่นี้ค่ะเพื่อนๆพี่เลข ไม่ได้มีอะไรเยอะนะคะ ใช่แล้วมันก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะคะ ที่นาคยังไม่ได้ให้เพื่อนๆพี่ได้ดูนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวนาคให้ดูทำไมนาคถึงเลือก ทำไมนาคถึงเลือกอ่ะเพื่อนๆพี่ดูแค่นั้นอ่ะทำไมนาคถึงเลือก มันก็จะมีชุดยืนของนาคเหมือนกันนะคะ เพื่อนพี่เนี่ย เนี่ย คือนาคก็ทำทำเก็บไว้เยอะนะคะ ชุดหวยล่างอ่ะ ว่างนาคก็คัดคัดแยกคัดล็อกคัดอะไรสารพัดออกมา เนี่ยเพื่อนๆให้พี่ดูเดี๋ยวนาคจะให้ให้ยืนดูชุดนี้ อันนี้หวยออกเลยเก้าสอง เก้าสอง อืมแต่อันเนี้ยมันไม่ชน เราไม่ชนก็คือจับขั้วนะคะเดี๋ยวนาคจะให้ดู อันนี้ มันชนไหมอันนี้หวยออกสามศูนย์ สามศูนย์ เนี่ยมันมีสองมีสองกับมีสามเนี่ยชนสองกับชนสาม หวยออกสามศูนย์ มันมีตัวเทียบนะคะเพื่อนพี่แล้วอันนี้ห้าเจ็ดนะคะเพื่อนเพื่อนพี่ดู ห้าเจ็ดอันนี้ของเขาสี่กับห้าอันนี้ห้ากับ อันนี้สี่กับห้าอันนี้ห้ากับเจ็ดมันชนห้านะคะก็คือห้ามาหวยออกห้าเจ็ด นาคไม่รู้นะคะถ้ามันเดินต่อน่ะ ยังน่าคิดว่าสูตรมันก็โอเคอันนี้หวยออกศูนย์เจ็ดอ่ะศูนย์เจ็ดเนี่ย ศูนย์เจ็ด อันนี้หกกับเจ็ด เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเราก็จับขั้วได้นะคะเป็นศูนย์เจ็ดไปเลยเนี่ยง่ายๆนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือ อันนี้นะคะ อันนี้หวยออกศูนย์สาม อันนี้ศูนย์กับหนึ่งเนี่ย อันนี้หนึ่งมันนี่มีนะคะเพื่อนพี่มันชนที่ศูนย์ อ่ะเดี๋ยวนาจะให้ดูถ้าสูตรมันเดินต่อนะคะ สูตรมันเบอร์ถ้าสูตรมันเดินต่อมันก็จะถึงบางอ้อนะคะเพื่อนพี่ เพื่อนเพื่อนพี่ดูอันนี้เก้ากับศูนย์นะคะ เก้ากับศูนย์ ก็ของนาคมันไม่มีเก้านะคะเพื่อนพี่เนี่ยมันมีศูนย์น่ะแล้วเพื่อนเพื่อนพี่ว่าจะไม่ให้นาคเลือกศูนย์ได้ยังไงอ่ะ แต่ถ้าไม่อยากให้พลาดนะคะเพื่อนพี่ก็เอาตามล็อกเลยนะคะ ตามล็อกชุดวัดใจนะคะ ล็อกที่นาคเอาเอาตัวขึ้นมาตัดนะคะชุดวัดใจก็จะมีศูนย์มีหนึ่งมีหกมีสี่แต่นาคเอาเอาชุดตัวตัดแล้วก็เอาตัวเด่นนะคะก็คือมาชนกันมันก็จะชนได้ศูนย์แค่ตัวเดียวนะคะเพื่อนพี่ เนี่ยอันนี้มันก็เป็นข้อกังขาสำหรับงวดนี้นะคะที่เราจะต้องหา เลขออกมานะคะเพื่อนพี่มันก็จะมีแค่นี้เนาะถ้ายังไงก็ประมาณนี้นะคะนาคตัดออกมาให้แล้วอะไรแล้วก็เหลือประมาณนี้นะคะเพื่อนพี่เนาะ ดับนะคะนาคดับไปที่สองที่เจ็ดที่หกนะคะ ที่สองที่เจ็ดที่หกนะคะเพื่อนพี่ที่สองที่เจ็ดที่หกนะคะเพื่อนพี่ก็ดูเอาเนาะเดี๋ยวถ้ายังไงก่อนหวยออกนะคะเดี๋ยวนาคจะมารวมพล นะคะก็คืออ่าถ้าเป็นพูดคุยก่อนหวยออกนะคะแล้วก็อันนี้นะคะ ชุดล่างตรงนาคก็ยังไม่ได้ลงนะคะ ชุดล่างตรง เดี๋ยวนาคก็จะทยอยลงให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมเรื่อยๆนะคะเนาะ นะคะ อันนี้คือมันเป็นตัวตัวตัดของนาคนะคะ เพื่อนพี่นะคะเนาะแต่ทางนี้ทางนั้นคือถ้าสูตรมันเดินนะคะ อันนี้พูดถึงเรื่องว่าสูตรมันเดินนะ ถ้าสูตรมันเดินมันก็โอเคนะคะ แต่ถ้ามันหลุดงวดนี้คือทุกอย่างก็คือหลุดนะคะ เพื่อนพี่ทุกอย่างของนาคมันก็มีอยู่แค่นั้น แต่จริงๆแล้วเราก็หาเลข ขึ้นมาเด่นแค่นั้นแหละ อันเนี้ยชุดเนี้ยมันกำลังเดินดีนะคะเนาะแต่ ล่างน่ะคือมันจับง่ายที่สุดนะคะ ล่างถ้ามันไม่มาเด่นยังไงมันก็ต้องมาลองเนี่ยมันจะมีอยู่แค่นี้ค่ะเพื่อนๆพี่ๆถ้าเป็นเลขของนาคนะคะ เพราะว่านาคก็จะมีตัวจับตัวชนนะคะเนาะถ้ายังไงก็ประมาณนี้นะคะนาคก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ก็คือกดติดตามนะคะ แล้วก็ฝากเพจในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในร้านนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ของนาคก็จะเป็นคลิปนู่นนี่นั่นเพื่อนๆที่เข้าไปกดติดตามชมได้เลย ถ้ายังไงคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเป็นแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ